What's your vision?
สวัสดีค่ะ เจอกับมลีเนาะค่ะเนาะวันนี้ลีพามาชมวิวค่ะ อยู่แถวดอยเนาะค่ะเนาะ สูงสูงเลยค่ะ <laughs> คลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้เส้นนี้จะไปพุ่นนะคะไปขึ้นไปตัวเมืองเชียงใหม่เนาะค่ะเนาะ พอดีวันนี้จะไปซื้อของเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวลีให้เบิ่งวิวเนาะค่ะเนาะ วิวรอบๆเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้ยมิวอยู่พุ่นมีเสาอันนั้นด้วยเหรอ เสาอันนั้นนะไอโทรศัพท์ด้วยเหรอ สัญญาณอะ นะคะบรรยากาศดีดีเลยค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นดอยลงมาเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศช่วงสายๆเนาะค่ะเนาะ วิวค่ะ หนาวพอเร็วค่ะมื้อนี้ อันก็เขียวนั้นเป็นอาจจะเป็นพ่นปลูกเกษตรเนาะค่ะเนาะ ปลูกมันเนาะค่ะเนาะ หรือว่าปลูกเขากับบุลูค่ะ ปลูกมันเทศหรือว่าอะไรค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ เอามาให้พี่น้องได้ชมเนาะค่ะเนาะ วิวค่ะ รถบางใหญ่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นภูเขาเลยค่ะเนี่ย สูงสูงเลยค่ะ น้องมิวค่ะ ทางไปเชียงใหม่เลยค่ะนะเขาในเมืองตัวเชียงใหม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะรีก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ คลิปสั้นๆค่ะพี่น้องให้เบิ่งวิวเนาะค่ะข้างทางไป เชียงใหม่เนาะค่ะเนาะลาละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ